ผมจะให้คนบนเรือนะครับ นอนไม่หลับทั้งชีวิต และทุกคนจะได้เห็น มหัศจรรย์ของโลก ที่คดี อัปยศแห่งประเทศไทย ถูกเราเปิดโปงด้วยหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์
คุณอัจฉริยะโทรมาหาผม บอกอาจารย์ ก็บอกเรื่องเนี้ย ว่าคุณอัจฉริยะเขาเชื่อว่าเสียงของใคร
ต้องบอกเลยนะคะว่าทำเอาชาวโซเชียลค่ะขนหัวลุกตามๆกันนะคะหลังล่าสุดค่ะคุณอัจฉริยะนะคะได้มีการออกมาไลฟ์สดค่ะประกาศลากไส้นะคะจ่อรอเวลากวาดล้างให้สิ้นซากค่ะลั่นว่ากระบวนการการสืบสวนนั้นเนี่ยอาจจะช้าหน่อยเนี่ยไม่เป็นไรแต่ขอกวาดอย่างมันให้หมดก่อนมีการทิ้งท้ายสะดุ้งนะคะว่าผมจะทำให้คนบนเรือนอนไม่หลับทั้งชีวิตซึ่งบอกเลยนะคะว่าหลังจากนั้นค่ะก็มีเสียงปริศนานะคะโผล่ขึ้นมากลางไลฟ์สดขึ้นมาอย่างชัดเจนค่ะทำเอาชาวเน็ตนะคะที่ได้เข้ามาฟังค่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าใช่แน่ๆขณะที่เรื่องนี้นะคะต้องบอกเลยว่าทางด้านของอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์นะคะก็มีการขยี้ผ่านรายการดังทันทีค่ะหลังคุณอัจฉริยะนะคะมีการต่อสายตรงหลังจากได้ยินเสียงปริศนาค่ะแล้วก็มีการบอกด้วยนะคะว่ารู้แล้วค่ะว่าเป็นเสียงใครเรียกได้ว่าเป็นอีกประเด็นนึงนะคะที่ประชาชนค่ะตามเกาะติดกันทั้งประเทศนะคะสำหรับคดีของแตงโมนิดาค่ะที่ได้กลับมาเป็นกระแสคลองหน้าฟีดกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อทางด้านของอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์นะคะคณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตได้ร่วมมือการเดินหน้าเปิดหลักฐานสำคัญในคดีแตงโมนิดานะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเป็นที่ทราบกันดีว่าอาจารย์ปานเทพค่ะมีการประกาศรับสมัครสาวหน้าคล้ายกับแตงโมนิดานะคะแล้วก็แซนวิสาพัฒน์ค่ะไปก่อนหน้านี้ค่ะเพื่อเอามาจำลองเหตุการณ์ตกเรือนะคะเพื่อที่จะหาข้อเท็จจริงแล้วก็ความกระจ่างค่ะเพื่อที่จะไขคดีแตงโมเนี่ยให้คลี่คลายมากยิ่งขึ้นและอย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกเลยว่าทางด้านของเรื่องคดีแตงโมนั้นค่ะต้องบอกเลยว่าณปัจจุบันนี้นะคะก็มีหลายคนค่ะออกมาเรียกร้องความยุติธรรมนะคะแล้วก็ต่างผุดประเด็นค่ะแล้วก็หลักฐานใหม่หนักกันขึ้นมารายวันจึงทำให้เรื่องนี้นะคะประชาชนค่ะยังคงให้ความสนใจกันอย่างต่อเนื่องและล่าสุดนะคะต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตค่ะถึงกับขนหัวลุกนะคะเมื่อนายอัจฉริยะค่ะได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะประกาศถึงคดีอัปยศลั่นเนี่ยจะทำให้คนบนเรือเนี่ยนอนไม่หลับกันทั้งชีวิตก่อนได้ยินเสียงผู้หญิงปริศนาพูดขึ้นมาในคลิปนะคะว่าใช่ทำให้ชาวเน็ตค่ะต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันต้องใช่แน่ๆเพราะว่าเสียงค่ะมีการทุ้มนะคะแล้วก็คล้ายกับเสียงแตงโมนิดามากเลยทีเดียวซึ่งบอกเลยนะคะว่าเหตุการณ์ในคลิปวิดีโอค่ะทางด้านของอาจารย์ปานเทพนะคะได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ค่ะหรือว่าประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่ในคลิปนะคะได้มีเสียงของปริศนาค่ะเป็นเสียงผู้หญิงนะคะพูดขึ้นมากลางไลฟ์สดซึ่งอาจารย์ปานเทพค่ะก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่าชมคลิปเสียงผู้หญิงตอบว่าใช่เมื่อคืนนี้ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้โทรมาหาผมบอกว่ามีเสียงน้องผู้หญิงเข้ามาในรายการผมในนาทีที่ ห้าสิบ เอ็ดจุดห้าเอ็ด หลังจากนั้นคุณอัจฉริยะพูดว่าผมจะทำให้คนบนเรือนอนไม่หลับทั้งชีวิตมีเสียงผู้หญิงแทรกเข้ามาพูดว่าใช่ทั้งที่จัดรายการอยู่คนเดียวจึงบันทึกไว้เพื่อทราบปานเทพ พัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิต ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในคลิปวิดีโอนะคะต้องบอกเลยว่าทางด้านของคุณอัจฉริยะเองค่ะก็ได้มีการออกมากล่าวนะคะว่าผมรอเรื่องแตงโมเนี่ยมาสามปีได้ทำไมผมจะรออีกสักปีเนี่ยไม่ได้ผมไม่จำเป็นต้องรีบผมบอกทีมงานกรมสอบสวนคดีพิเศษว่าผมไม่จำเป็นต้องระบุวันผมไม่จำเป็นต้องระบุเวลาว่าจะต้องกี่เดือนจะกี่เดือนก็ได้จะหกเดือนแปดเดือนก็ได้แต่รับรองว่าทำแล้วเนี่ยต้องเอาให้หมดต้องเก็บกวาดให้หมดและทุกคนเนี่ยจะได้เห็นมหัศจรรย์ของโลกที่คดีอัปยศแห่งประเทศไทยถูกคนมาเปิดโปงด้วยหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ผมจะให้คนบนเรือนอนไม่หลับทั้งชีวิตหลังจากนั้นนะคะต้องบอกเลยว่าก็ได้มีเสียงของผู้หญิงปริศนาค่ะพูดขึ้นมาในคลิปนะคะว่าใช่ซึ่งบอกเลยนะคะว่าในคลิปเสียงนี้ค่ะก็ได้ยินกันอย่างชัดเจนนะคะซึ่งหลังจากนั้นนะคะคุณอัจฉริยะเองค่ะก็ได้มีการกล่าวต่อว่าผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าผมรอได้นะครับไม่ต้องไปกังวลว่าผมจะรอไม่ได้
ดังนั้นเนี่ย ผมรอเรื่องแตงโมมาสามปีได้ ทำไมผมจะรออีกสักปีไม่ได้ ผมไม่จำเป็นต้องรีบผมบอกทีมงานกรมสอบสวนพิเศษว่า ไม่จำเป็นจะต้องระบุวัน ไม่จำเป็นต้องระบุเวลาว่าต้องกี่เดือนจะหกเดือนก็ได้จะแปดเดือนก็ได้ แต่รับรองว่า ทำแล้ว ต้องเอาให้หมด ต้องเก็บกวาดให้หมด นะ แล้วทุกคนจะได้เห็น มหัศจรรย์ของโลก ที่คดี อัปยศแห่งประเทศไทย ถูกเราเปิดโปงด้วยหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ ผมจะให้คนบนเรือนะครับนอนไม่หลับทั้งชีวิตนะ ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนเลยว่า ผมรอได้นะครับไม่ต้องไปกังวลว่ารอไม่ได้นะ
ซึ่งหลังจากนั้นนะคะต้องบอกเลยว่าทางด้านของเหล่าบรรดาชาวเน็ตค่ะก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นนะคะกับเรื่องนี้อาทิดีใจที่แตงโมรับรู้ค่ะรอดูนางแซนออกมาแซะอีกรอบแล้วเสียงที่พูดใช่เนี่ยเสียงเหมือนแตงโมเลยค่ะขนลุกมากเสียงทุ้มๆเหมือนเสียงน้องเลยค่ะแสดงว่าน้องติดตามคุณอัจฉริยะอยู่ตลอดค่ะวันนี้วันพระใหญ่สิบห้าค่ำด้วยค่ะน้ำเสียงชัดเจนมากๆเลยค่ะขอให้อานุภาพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้น้องได้รับความยุติธรรมด้วยนะคะและขอให้ทีมงานทุกๆท่านจงปลอดภัยจากสิ่งอันตรายทั้งหมดทั้งปวงด้วยค่ะ ใช่โคตรชัดฟังแล้วชัดมากเลยค่ะใช่ขนลุกเลยน้องมาทวงความยุติธรรมคนที่ลงมือฆ่าแตงโมป่านนี้หลอนมากดีแล้วที่วิญญาณแตงโมออกมาได้วันก่อนเรายังได้ยินเสียงผู้หญิงร้องสะอึกสะอื้นสั้นๆจนไม่เชื่อหูตัวเองว่าคิดมากไปหรือเปล่าทุกครั้งที่ภาวนาให้เกิดความยุติธรรมแก่แตงโมขนลุกทั้งตัวเลยขอให้แตงโมช่วยให้ทำสำเร็จด้วยเถิดและเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะทางด้านของรายการ New Hour ค่ะที่ดำเนินรายการโดยอาจารย์ปานเทพนะคะก็ยังได้มีการออกมากล่าวถึงเรื่องเสียงปริศนานี้ด้วยซึ่งอาจารย์ปานเทพนะคะมีการกล่าวว่าเมื่อวานนี้เนี่ยด้วยความบังเอิญคุณอัจฉริยะเนี่ยก็ได้ไลฟ์สดในช่องของตัวเองโคนันเมืองไทยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยก็พูดถึงเรื่องสำคัญว่าเวลาเนี่ยการสืบสวนสอบสวนเนี่ยจะช้าหน่อยเนี่ยไม่เป็นไร แต่ขอกวาดให้มันหมดเลยนะครับแล้วก็มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นจากนิติวิทยาศาสตร์คุณอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าผมจะทำให้คนบนเรือนอนไม่หลับทั้งชีวิตพูดอย่างนี้นะครับพันเนี่ยก็มีเสียงผู้หญิงเบาๆเนี่ยพูดขึ้นมาว่าใช่ผมเนี่ยก็ไม่ทราบหรอกแต่ว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยโทรมาหาผมก็บอกเรื่องนี้เนี่ยว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยเขาเชื่อว่าเสียงเนี้ยเป็นเสียงใครผมเนี่ยก็ไม่พูดแล้วกันเพราะว่าเป็นเรื่องของวิจารณญาณแต่ว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยจัดรายการคนเดียวนะครับหลายคนเนี่ยก็บอกว่าอยากฟังได้ยินขนาดไหนหรือว่าเราเนี่ยคิดไปเองว่าได้ยินคำว่าใช่เนี่ยจริงหรือเปล่าจากผู้หญิงคนนึงจากการจัดรายการสดและขณะที่ทางด้านของอาจารย์ปานเทพนะคะมีการกำลังเปิดคลิปนี้ค่ะในรายการนะคะก็ได้มีเสียงของไมค์ค่ะในรายการและสัญญาณในรายการนะคะก็เกิดสะดุดค่ะมีการเสียงหายขึ้นมาซึ่งทางด้านของพิธีกรที่จัดรายการคู่กันกับอาจารย์ปานเทพนะคะก็มีการรีบให้ฝ่ายเทคนิคค่ะมีการเช็คเสียงกันกลางรายการเลยทีเดียวโดยอาจารย์ปานเทพนะคะก็ยังได้กล่าวว่าแปลกมากเลยนะครับทำไมเสียงหายไปช่วงๆผมเนี่ยก็ยังตอบไม่ได้หรือว่าเป็นเพราะเราเนี่ยกำลังจะเปิดคลิปนี้หรือเปล่าและอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะหลายคนนะคะก็ยังคงวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นค่ะและคุณผู้ชมเลยคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างกับคลิปเสียงนี้คุณผู้ชมนะคะก็มีการเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ไทยนิวค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ Thainews ค่ะ